โอ้ยว่าอยู่
งานลืมกดอัด <chuckles> โอเคจวดหนึ่งใบครับ อืม ผมตีใส่ไอ้ไอตัวพลังหนึ่งครับผม แล้วจบเทิร์นครับ
ผมจัวหนึ่ง ผมจ่ายสองเจมเอาตัวนี้ลง เพิ่มให้นิโคอีก
อือหือ
คอสบวกหนึ่งเป็น เลขสองอะไรวะสามสองนี่สองพลังเพิ่มเป็นหก
ครับผม
ตอนนั้นพลังเท่าไหร่พี่
พลังสี่ครับ
เอาหกเฮ้ยน่ากลัวนะเราไหน
<chuckles>
จบ <laughs>
<chuckles> จั่วหนึ่งครับ เอ่อ ขอเจอแล้ว งั้นผมตีตัวเลขหนึ่งครับ จบเลยครับ
ผมบนมือมีหนึ่งจุดสองโอ้ให้ตาย ผมจบ ผมไม่ตี ผมกลัวมอนตี้ ผมไม่ตีดีกว่า
ตัวหนึ่งครับ ทำลายแลนครับ
ครับ
แล้วก็ผม ต้องจ่ายห้าว่ะ ผมจ่ายห้าครับ โอ้าลืมไปมันตีไม่ได้มาแต่ของเพลงมันไม่ตาย อ่า จบเทิร์นครับ
โอเคผมจั่วหนึ่ง
วัตถุเรียนเทิร์นหนึ่งโอเค
ผมจ่ายสี่อัญเชิญนิโคลาย
โอ้ยไม่มีการ์ดป้องกันด้วยว่ะ
คอสสี่คอสเท่าไหร่บ้างนะครับ
สี่กับห้าครับ
ผมจ่ายอีกสี่อัญเชิญตัวนี้ เอฟเฟกต์ตัวนี้เมื่อมีนิโคลายอยู่บนสนามสามารถเตะไข่ได้เลยเตะไข่ครับ
โอเคครับ
อืมไม่ได้วะ
จบไหมครับ
จบครับ
ตัวหนึ่งครับผม แล้วก็ตัวจากไรอีกหนึ่ง แล้วผมจ่ายอีกห้าครับ ลงง้อซอรัสครับ อ่า ง้อตีใส่นิโคลายตัวที่ไม่ได้บูทอะไรเลยครับ
ครับ
แล้วก็ง้อตีอีกตัวหนึ่งครับ ไอตัวอ่าอ่าใช่ครับ
ตัวนี้
แล้วก็จบเทิร์นครับ
บนมือไม่มีจั่วสามครับ
ครับผม
อ้อไม่มีอะไรใช้ได้เลยวะจบครับ
จั่วหนึ่งครับ อืม ตีก็ไม่ได้เลย จบครับ <chuckles>
ถามว่าคีย์มาพลังเยอะอะไรก็เอาผมไม่ลงบอกเลยตอนนี้
ใช่ครับ ขอแปด อืม จะมีบีบีไหมวะ น่าจะมี
ผมจบ
จั่วหนึ่งครับ จบครับ
เออผมตัวหนึ่งอ่ะผมใช้เลือกจนเลือกเด็กเอ้ยเลือกจากสุสานก็ได้น่าจะมีตัวจ่ายอยู่มั้งผมเอาเป็นแลนด์ให้คุณนาย
อืม โอเคครับ
เอ้ยต้องเอาเป็นอวตารใช่ไหมอ่ะผมเอาแม่นี้
ใช่ใช่ใช่อวตารอวตาร
โอเคโอเคผมเอาข้าวมันไก่จากนั้นผมจบเลยครับ
จั่วหนึ่งครับ เปิดหน้าต่างใส่นิโคลายครับ
ใช่ครับ
ชายเหมือนกันครับ
อุ้ยมีทางเลือกเลยว่ะอ่ะมาลูก
อ้าว สนามโล่งไงครับ ไปเลย
นี่
<chuckles> ไปเลย สามไลท์ครับ
อือ
โอเค มีสองใบที่ขาดได้ โอเค ผมรู้ละ จบเทิร์นครับ โอเค <chuckles>
เอฟเฟกต์ของรัตทุย
ครับผม
อันนี้โคลงมาแล้วก็เอฟเฟกต์นี้เอา normal magic ขึ้นมือผมเอาเป็น
โอ้เรือจนเหรอ
เรื่องแล้วก็เอาตัวจ่ายขึ้นมือ
ครับผม
มีตัวจ่ายไหมวะในนี้พอเท่าไหร่นะครับสาม gem ขึ้นไปใช่ไหม
ใช่ครับ สามเกมขึ้นไป
มีไหมวะอ้าวก็คงจะมีแค่นิโคลายผมเอานิโคลายขึ้นมือ
ครับผม อืม
เลือกจุนก็ขึ้นมือแล้วโอเคนิโคลายบนสนามมาสินะงั้นผมใช้เลือกจนเลือกเด็ก
ครับผม
ผมมาเป็นตัวนี้ผมจ่ายคอร์สสิบเอ็ด
อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่า ผมอุบัติเหตุใส่สวได้ใช่ไหมครับหรือ
สวไม่ถูกทำลายจากการเวทครับ
อ๋อ นอกจากการลดพลัง อ่างั้นก็ผมอุบัติเหตุใส่นิโคลายดีกว่าครับ
นิโคลายตัวนี้ลงลงโดยเอฟเฟกต์ตัวนี้นะพี่ไม่ได้ไม่ได้จุติ
เมื่ออวตารใบนี้ถูกอัญเชิญ
ไม่ได้จ่ายคนหนึ่ง
เมื่ออวมีอวตารถูกอัญเชิญทำลายอวตารตัวนั้น ไม่ไม่มันไม่ได้ใช่ไหม
แต่แต่ว่านินิโคลายตัวนี้มันลงตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลยนะพี่ตั้งแต่ไลฟ์ผมเปิดเลย
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวงั้นผมยังไม่ใช้แล้วกัน
ไม่ทัน
อ่ะผม
โอเคใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้เมื่อจุติถ้ามีนิโคลายบนสนามสามารถเลือกทำลายได้หนึ่งตัวผมเลือกทำลายเป็นง้อหนึ่งตัวครับ
โอเคครับ
แล้วก็เอาสวตีง้ออีกหนึ่งตัวครับ
โอเคครับ
จากนั้นจบเลยครับ
ตัวหนึ่งครับผม สวไม่ถูกทำลายจาก รีแอคซะด้วย
ไม่ว่าเวทอะไรก็ทำลายมันไม่ได้ มีแค่หน้าต่างกับมอนตี้เท่านั้น
อ๋อ ส่งลงนรกก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
อืม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ะแต่ว่ามันไม่ถูกทำลายหรือว่าอะไรจาก
ถ้าส่งลงนรกอะครับ มัน มัน มันต่างกันนะครับ ก็คือถ้าทำลายก็เป็นส่วนหนึ่งตรง
มันมันจะไม่ถูกทำลาย น่าจะได้น่าจะได้
อ๋อ โอเค
คิดว่านะ
มันมีการ์ดใบหนึ่งแล้ว อ่า เพราะว่าเหมือนเจ้ากล้าดีไงใช้ได้มั้ง ถ้าผมเห็นในการแข่งแวบๆนะ
ได้เพราะว่ามันไม่ได้ถูกทำลายมันถูกส่งลงเลย
โอเคครับ
มาตีสามพอดีจบเกมนี้
อ่า นิโคลาย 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 งั้นผมตีใส่ไอตัวพลังสองครับ แล้ว
โอเคครับ
จบเลยครับ
ผมบนมือมีหนึ่งจั่วสอง
คอส คอสเท่ากันทำลายนิโคลายได้ไหมครับ
อืมมันบอกว่าคอสน้อยกว่าน่าจะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ
โอเค งั้นนะ
โอ้ไม่แน่ใจว่ะอ่ะผมเอาสว
ครับผม
ตีก่อนครับ
อ่ะ เจ้ากล้าดีไงครับ
โอเคแล้วก็เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาต่อสู้ผมเอานิโคลายตีแล้วก็ใช้ใบนี้ครับ
อืม
เมื่อฝ่ายเราต่อสู้ power เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านแป๊บ
power ลบหนึ่ง แล้วก็เอา
เมื่อ
เอาเวท เวทสวมใส่ขึ้น
แนวรบฝ่ายเรานำการ์ดขึ้นมืออวตารตัวที่ต่อสู้ด้วย power ลบหนึ่ง
โอเคครับผม
แต่ไอตัวนั้นโดนลบไอตัวไดโนเสาร์คอยาโดนลบแล้วผมก็เอาเป็นดาบสวรรค์ขึ้นมือ
โอเคครับ
คอสเท่ากันใช่ไหมเมื่อกี้
ครับผม
ตายเอ้ยน้อยกว่าใช่ไหมมันบอกน้อยกว่า
น้อยกว่า
เมื่อ อวตารไม่จะไม่ถูกทำลายจากอวตารที่คอสน้อยกว่า
โอเค
คือมันไม่ได้น้อยกว่าแต่มันเท่ากันมันเท่ากันและ
เท่ากันก็ ตีได้ใช่ไหม
ไม่น่าใช่คิดว่าเพราะมันไม่ได้น้อยกว่าไง
อืม
ก็เหมือนพลังเท่ากันแหละพี่
โอเคครับ
คิดว่า
จบ จบยังครับ เดี๋ยวมา
จบแล้วครับ
ส่วนหนึ่งครับ โอ้โห นี่มือเลยเนี่ย จบเลยครับ
ผมตัวหนึ่งผมสวมใส่ดาบสวรรค์
ครับผม
มาสักหน่อยแล้วกันคอสเป็นสี่คอสเป็นหกพลังเป็นสี่ ก็พออยู่ได้ไม่แย่ จ่ายสี่อัญเชิญตัวนี้ลง เมื่อมีนิโคลายบนสนามเตะไข่ได้หนึ่งทีครับเตะไข่แล้วก็เอานิโคลายตีบ้านครับ
นิโคลายอะเมื่อประกาศโจมตีสอดแนมสองใบ โอเค และเอาไดโนเสาร์หนึ่งใบขึ้นมือ จากนั้นเราสับทำลายนิโคลายครับ
ได้การ์ดใบอะไรนะครับมันไม่มองไม่เห็น
รีรีไอเมจิก
ครับ
งับ
โอเค
ง่ำโอเคครับ อ่า ผมตัวหนึ่งครับ โอ้ ลงไปฟรีตัวหนึ่ง เอ่อ ถ้าเรา นี่นี่นี่ ในสุสานเรามีอะไรบ้างนะ อ่าใจก็ยังไม่อยากจะเชิญเลย งั้นก็ อ่ะผม นี่นี่นี่โอเค ตีใส่ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ตีเข้าไลท์ครับ
ครับ ครับ
จบเถอะครับผม
บนมือมีหนึ่งไม่มีจั่วสามแล้วก็เอฟเฟกต์นี่จั่วอีกสี่โอ้สภาพแย่กว่าที่คิดใช้เลือกจนครับ
ครับผม
เด็ก ผมเอานิโคลายออกมา ไม่ได้วะทำอะไรไม่ได้เลย ผมจ่ายสี่อัญเชิญนิโคลาย
ครับผม อ่ะ อุบัติเหตุครับ
เชี่ยอ่ะผมใช้ไปเนี้ย
โอ้โหยังมีครั้งที่สอง โอเคครับ
จบแล้วครับ
ตัวหนึ่งครับ ตีไม่ได้คอร์สน้อยกว่า ผมคอร์สสามเอง นิโคลายคอร์สสี่ นิโคลายพลังอะไรครับ
พลังสามครับ
โอเค งั้นจบเลยครับ
บนมือไม่มีจั่วสาม เมื่อมีแลนผมใช้การ์ดใบนี้จั่วอีกสอง
หึ มีแลนไหนครับ
เนี่ยพี่สามัคคีราชธานี
อ๋อ โอเคครับ อ๋อ
เมื่อมีแลนอยู่บนสนาม
เอฟเฟกต์ของนิโคลายครับ
ไม่ครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้
อ๋อ โอเคครับ อืม เก็บสวย เก็บสวย
ผมใส่ เป็นคอร์สหก พลังสี่
ครับผม
นิดนะต้องค่อยๆให้ตายต้องค่อยๆชื่อปั้นใหม่ แล้วก็ผมยอมจ่ายสี่อัญเชิญตัวนี้ลงบนสนามใช้เอฟเฟกต์ครับ ผมยิงตัวด้านซ้ายทิ้งตัวหนึ่ง
อ่า ตัวซ้าย โอเคครับ เอฟเฟกต์
แล้วก็เอานิโคลายตีอีกตัวหนึ่งเลยครับ
สอง สาม แล้วก็ แป๊บนึงครับ ขอเวลาแป๊บนึงครับ
ได้พี่
อ่า นิโคลายตี ผมเปิดงับครับ งับครับ
อืม
ขัดไหมครับ ขัดไม่ได้ ขัดได้ไหม ขัดได้
ไม่ขัดครับไม่ขัดครับ
โอเคครับ หนึ่ง สอง ผมเอานี้ขึ้น ยิง ปุ้ม อ่า โอเค หายละ
เออจบแน่เกมนี้
จั่วหนึ่งครับ ผมจ่ายหกเลย ลงไดโนเสาร์ สยามโม ไทแรนัส
อืม
แล้ว ไลท์การ์ดมีเท่าไหร่ครับ
เหลือหนึ่งใบพี่บนมือมีหนึ่ง
อ่า สุทีนีซอรัสตีครับ
อุ้ย
อัน อันนี้ตีเท่าไหร่ครับ กันไหมครับ
เออไม่มีกันครับ
เปิดห้าครับ เอาสัตยาลงครับ
จบแล้วผมแตก
<chuckles>
แตกแล้ว
โอเค โอ้ย ตึงอยู่ครับ ตึงตึงตึง
ต้องไปนั่งจัดใหม่นี่คงจัดรีบเป็น
นิโคลาย